สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกันอีกเช่นเคยในช่อง YouTube ของเรา หมอทิพย์ปณิชา วันนี้แม่หมอมาอัดคลิปพลังงานตัวเลขนะคะเพื่อนๆเนาะ ประจำวันที่ 16 เดือนพฤษภาคมปี 65 นะคะ พลังงานเลขบนนะคะแม่หมอก็จะได้อยู่ 4 หมายเลขด้วยกันนะคะงวดนี้นะ หมายเลข 4 หมายเลข 2 หมายเลข 9 และหมายเลข 0 นะคะเพื่อนๆนะ พลังงานตัวบนที่แม่หมอชอบนะคะงวดนี้นะ แล้วก็ตัวล่างนะคะ ที่แม่หมอชอบงวดนี้จะชอบทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันก็คือ หมายเลข 3 หมายเลข 7 หมายเลข 6 แล้วก็หมายเลข 5 นะคะเพื่อนๆนะ การหาพลังงานตัวเลขนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะพอดีแม่หมอเป็นคนที่ชอบ ในเรื่องของการหาพลังงานนะคะนะงวดที่แล้วก็เข้าไป 0990 นะคะเพื่อนๆเนาะลองมาตามงวดนี้นะคะว่าการหาพลังงานตัวเลขของแม่หมอจะแม่นยำหรือเปล่าเนาะทีนี้ เดี๋ยวแม่หมอจะจับคู่ให้นะคะ2ตัว 2 ตัวที่แม่หมอชอบงวดนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ มันอาจจะออกก็ได้หรือไม่ออกก็ได้เนาะพลังงานตัวนี้นะอยู่ที่ความชอบนะคะเพื่อนๆเนาะ คู่แรกที่แม่หมอจะจับให้นะ งวดนี้แม่หมอจะชอบอยู่ในชุดของ คู่ของ 43 เลยนะคะเพื่อนๆนะคู่แรก ก็จะเป็น 43 นะคะเดี๋ยวแม่หมอจะเขียนให้แล้วก็ท้ายๆคลิปจะวงให้นะคะเพื่อนๆว่าตัวไหนที่แม่หมอชอบโดดเด่นที่สุดนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วย 47 นะคะไขว้มาชุดนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ 47 แต่สำหรับเพื่อนๆที่ตามช่องแม่หมอต้องกลับด้วยนะคะเพื่อนๆนะสมมุติเราชอบ 43 ก็ต้องเล่น 34 43 ไว้ด้วยเนาะสนับสนุนการเสี่ยงโชคจากรัฐบาลเท่านั้นนะคะเพื่อนๆเนาะต้องบอกแบบนี้นะ แล้วก็มาช่องของ 93 39 นะคะมาไขว้ชุดนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ หมายเลขที่แม่หมอชอบนะ แล้วก็ ชุดนี้นะคะ 9669 นะคะเพื่อนๆเนาะ ไฟกันในชุดนี้แล้วก็ มาชุดนี้ 4994 นะคะแม่หมอชอบนะงวดนี้ 4994 นะคะเพื่อนๆแล้วก็ตามด้วย 42 นะงวดที่แล้วมาไปแล้วงวดนี้จะมาอีกไหมแต่ก็ขอจับคู่ให้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ 9779 นะคะคู่นี้นะ 9779 นะคะ แล้วก็ตามด้วย 95 ไขว้มาคู่นี้นะคะเพื่อนๆ 9559 นะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ตามด้วย 76 จะอยู่แนวเดียวกันนะคะเพื่อนๆเนาะ76 67 นะคะเพื่อนๆแล้วก็7557 ก็จะอยู่แนวเดียวกันนะ จะเน้นเป็นชุดล่างนะคะพวกนี้เนาะอยู่แนวเดียวกันนะคะแล้วก็3773นะอยู่แนวเดียวกันนะคะแม่หมอต้องเน้นว่าชอบเป็นชุดล่างนะคะเพื่อนๆตามด้วย2662ก็เป็นไขว้นะมันอาจจะออกได้ทั้งข้างบนและข้างล่างนะคะถ้าเป็นชุดไขว้นะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ตามด้วย ชุดของ2992นะคะนะแม่หมอชอบชุดนี้แต่มันอยู่ชุดบนนะคะเพื่อนๆเนาะ2992แล้วก็4664ก็จะยังเป็นชุดไขว้นะคะเพื่อนๆเนาะ4664ตามด้วย7227ชุดนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ สามารถออกทั้งบนและล่างได้ยังเป็นชุดไขว้อยู่นะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ ชุด6556ชุดนี้นะ แม่หมอก็คิดว่าอาจจะมาล่างนะคะเพื่อนๆนะ6556ตามด้วย9559นะคะเพื่อนๆเนาะ9559นะ และสุดท้ายก็จะเป็น3663นะคะเพื่อนๆนะ3663 3663แล้วก็ นะคะพลังงานศูนย์เนี่ย มาหลายงวดมากๆเพื่อนๆเนาะทีนี้มาหลายงวดมากๆเนี่ย งวดนี้แม่หมอต้องบอกว่าถ้าศูนย์มานะคะเพื่อนๆเนาะ อันนี้นะถ้าเลขศูนย์มาต้องบอกว่า คู่แรกที่แม่หมอชอบคือ0220ตามด้วย0330นะคะเพื่อนๆแล้วก็0440ตบท้ายด้วย0770นะคะเพื่อนๆเนาะ ก็จะอยู่ใน กลุ่มที่เรียกว่า4004นะคะนะ2002นี่นะประมาณนี้นะคะเพื่อนเนาะ0330นะคะประมาณนี้นะ แล้วก็ ตัวกันต้องบอกว่าตัวกันงวดนี้นะคะ งวดนี้แม่หมอ ไม่ชอบเลข1กับเลข8อ่ะเพื่อนๆนะแต่ยกให้เป็นชุดตัวกันนะคะ ชุดตัวกันของแม่หมอก็จะ ชอบอยู่ชุดของ1551นะคะ กลับด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ1551แล้วก็ 1221 นะคะ ใครที่ตามช่องแม่หมอต้องกลับด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ตามด้วยนะตัวกันมันจะไม่มีในพลังงานบนและล่าง นะคะวันนี้แม่หมอชอบอะนะ อีกชุดหนึ่งก็คือ 8778 นะคะเพื่อนๆเนาะ แม่หมอไม่ชอบ8งวดนี้นะแต่อาจจะมาก็ได้ 8778 ควบคู่กับ 8998 นะคะ พลังงานเลขสูง ไม่มาในหลายๆงวดแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะแต่อาจจะมาชุดนี้ก็ได้แต่ยังยกให้เป็นตัวกันนะคะเพื่อนๆเนาะส่วนพลังงาน3ตัวนะคะ3ตัวนะเดี๋ยวแม่หมอจะจับพลังงานให้นะคะเพื่อนๆเนาะ3ตัวงวดนี้นะคะ แม่หมอชอบชุดแรก4เพราะยังออกวันจันทร์เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆเนาะแต่เป็น469แล้วก็ตามด้วย429นะคะเพื่อนๆเนาะ จะอยู่ชุดบน429 3ตัวบนขอให้ออกนะคะเพื่อนๆแม่หมอค่อนข้างซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ429 492ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็452นะคะเพื่อนๆและ ตามด้วย529ถ้า5มาได้เนี่ยมันจะเป็นไขว้อีกแล้ว529อาจจะมาล่างก็ได้นะเพื่อนๆนะ064นะคะที่แม่หมอชอบนะ064ชุดสุดท้าย ชุดนี้ต้องยกให้เป็นตัวกันแหละเพราะว่า1กับ5ไม่ได้ แต่แม่หมอจับ9เข้าไปใส่นะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเป็นตัวกันในชุด3ตัวงวดนี้จะชอบ915มากที่สุดนะคะเพื่อนๆนะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะคลิปนี้เป็นพลังงาน ที่แม่หมอเนี่ยชอบนะซึ่งบางท่านนะคะอาจจะไม่ชอบเหมือนแม่หมอก็ได้แต่ว่าพลังงานตัวเลขที่แม่หมอจัดทำขึ้นแล้วคุณไปถูกชะตานะคู่ใดคู่หนึ่งแล้วคุณดวงดีคุณมีโชคก็ถือว่าเป็นโชคของคุณนะคะนะสำหรับเพื่อนๆนะหรือว่า FC ของแม่หมอที่ตาม ในการให้พลังงานตัวเลขของแม่หมอนะคะเดี๋ยวแม่หมอจะสรุปนะคะจับคู่ให้นะ ก็ถ้าเป็น3ตัวนะคะ แม่หมอจะชอบที่สุดก็คือ429 492อะไรชุดนี้นะคะนะแล้วก็064ที่แม่หมอชอบนะคะ แล้วก็ตัวกัน915นะ คือแม่หมอจะชอบอยู่3ชุดนี้นะคะถ้าเป็น3ตัวชอบมากที่สุดนะมันอาจจะไม่ออกที่แม่หมอชอบก็ได้อาจจะไปออกชุดนี้ชุดนี้หรือชุดนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ แต่ว่าชุดนี้529 9เป็น6ได้นะคะเพื่อนๆเนาะอย่าลืมว่า9เป็น6ได้ด้วยนะคะพลังงานนะ แล้วก็2ตัว ที่แม่หมอชอบมากที่สุด งวดนี้ชอบ4994เป็นอันดับ1นะคะเพื่อน ส่วน อันดับ2 นะคะเน้นนะ 0220 ถ้ามาได้ต้องบอกเลยว่า ชอบ 0220 อยู่นะคะเพื่อนๆเนาะ ซึ่ง นะ09เนี่ยมันอยู่ชุดบนซึ่งมันมาได้แต่แม่หมอคิดว่ามันอาจจะไม่ออกซ้ำมั้งไม่จับให้ดีกว่าประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ แต่ยังชอบ0ก็คือ 0220 นะคะเพื่อนๆเนาะ และตัวกันงวดนี้ แม่หมอชอบ 1551 นะคะเพื่อนๆนะ เป็นอันดับ 3 นะคะ อันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 นะคะที่แม่หมอชอบงวดนี้นะ สำหรับเพื่อนๆที่ตามช่องแม่หมออยู่ต้องกลับด้วยนะคะเพื่อนชอบ 15 ต้องกลับ 51 0220 4994 นะคะ แล้วก็พลังงานลองๆที่แม่หมอยังชอบอยู่เนาะแต่มันอาจจะออกก็ได้ ก็จะชอบชุดนี้ 9779 รวมถึง 2992 นะคะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างมาแรงเนาะตัวนี้ รวมถึง 7227 และ 3773 นะคะเพื่อนๆเนาะ สำหรับพลังงานที่แม่หมอวงให้นะสำหรับเพื่อนๆคนใดที่มีงบน้อยนะคะคุณก็ นะ เลือกตัวที่ชอบตามที่แม่หมอวงก็ได้นะแต่แม่หมอขอเน้นนะคะว่าพลังงาน 1 2 และ 3 อย่าลืมพลาดนะคะซื้อติดไปด้วยเนาะเผื่อ เรามีดวงมีโชคด้วยกันนะคะวันนี้แม่หมอก็จบคลิปการหาพลังงานตัวเลขแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวแม่หมอก็จะสแคปหน้าจอไปลงไว้ในช่องชุมชนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สแคปหน้าจอไม่เป็นเนาะก็เข้าไปที่ช่องชุมชนใน YouTube ของเรานะคะเพื่อนๆเนาะเพื่อ จะไปดูเลขที่แม่หมอจะลงให้นะคะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะพบกับ คลิปหน้าต่อๆไปนะคะในการหาพลังงานตัวเลขบ๊ายบายค่ะ